การเข้าร่วมความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่รัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจนะคะ เพราะว่าไปค้านกับมุมมองความเห็นจากหลายฝ่าย ขยับเมื่อไหร่ก็จะเจอเสียงค้านดังๆค่ะ ระหว่างที่ไทยกำลังยื้อหรือว่าจะหยุด CPTPP ก็มีบางประเทศที่เขาตัดสินใจไปแล้ว อย่างสหราชอาณาจักรนะคะ สหราชอาณาจักรนั้นแสดงเจตจำนงร่วมเป็นสมาชิกใหม่ของ CPTPP เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองค่ะ จากปัจจุบันมีอยู่ 11 ประเทศนะคะ อย่างเช่น ญี่ปุ่น แคนาดา เม็กซิโก ออสเตรเลีย ในอาเซียนก็มีทั้งเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน ซึ่งสหราชอาณาจักรนั้นเชื่อว่า CPTPP นั้นจะเป็นผลดีกับการค้าการลงทุนของประเทศที่บอบช้ำอย่างหนักจากโควิด -19 นะคะอังกฤษก็อ้างว่าบริษัทที่อังกฤษเนี่ยไปลงทุนในประเทศกลุ่มนี้เนี่ยธุรกิจไปได้สวยทำกำไรดีก็เลยมองว่าจะเป็นช่องทางที่เป็นประโยชน์กับประเทศค่ะ แม้ว่าจะเริ่มต้นแล้วก็ใช้เวลาเจรจาอีกหลายปีของอังกฤษนะคะแต่ก็ถือว่าเขาเริ่มแล้วค่ะหันมามองไทยกันบ้างแน่นอนแล้วว่าการยื่นสมัครเข้าร่วมเจรจา CPTPP ปีนี้ไม่ทันการประชุมของคณะกรรมาธิการนะคะรอบวันที่ 5 สิงหาคมอย่างแน่นอนด้วยเหตุที่ทางกรรมาธิการวิสามัญได้ขอยืดเวลาสรุปผลการพิจารณาออกไปอีก 60 วันของไทยเองนะคะจากเดิมที่ต้องสรุปเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมออกไป 60 วันก็คือกลายเป็น 10 กันยายน 2563 สรุปแล้วก็คือต้องส่งให้ คณะรัฐมนตรีตัดสินใจอีกเพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่ได้เข้าในปีนี้แน่นอนค่ะคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ค่ะแบ่งสาระในการศึกษาออกเป็น 3 กลุ่มนะคะตามประเด็นของข้อกังวลหลักๆนะคะทางด้านของทางเกษตรและพันธุ์พืชทางด้านของเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนรวมไปถึงทางด้านของการแพทย์และสาธารณสุขค่ะแต่ละด้านก็มีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการคณะที่ปรึกษาภายนอกมาจากผู้ที่เกี่ยวข้องครอบคลุมทุกด้านนะคะทุกกลุ่มได้ประชุมรับฟังความคิดความเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วเนี่ย 6-7 ครั้งประเด็นที่เป็นข้อกังวลแล้วก็เกี่ยวข้องกับประชาชนอย่างมากๆนะคะอย่างเช่นเรื่องการแพทย์และสาธารณสุขนะคะมีการศึกษาเบื้องต้นถึง 15 หัวข้อมีการบังคับใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาหรือว่า CL นี่เป็นเรื่องที่สนใจมากแล้วเป็นข้อกังวลบอกว่าไทยอาจจะไม่สามารถใช้สิทธินี้ได้เสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องโดยเอกชนได้การเชื่อมโยงสิทธิบัตรกับการขึ้นทะเบียนตำรับยาก็เป็นเรื่องกังวลเหมือนกันการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขก็ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการกำหนดมาตรฐานในเรื่องอาหารเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์ยาสูบสมุนไพรสุรามีข้อกังวลไปถึงเรื่องข้อบทที่บอกว่าตอนนี้ถูกระงับเอาไว้เพราะว่าอเมริกาออกไปแต่อาจจะถูกกลับมาบังคับใช้ได้ใหม่ในอนาคตหรือไม่ แล้วก็การก้าวเข้าสู่การเป็น medical hub ของไทยด้วยนะคะ พวกนี้ยังไม่ได้พิจารณาทั้งหมดนะคะ เพียงแต่มีการรวบรวมมาเป็นประเด็นประเด็นเอาไว้ค่ะ มาดูด้านที่ 2 ค่ะ ด้านเกษตรและพันธุ์พืชก็เป็นข้อกังวลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเข้าร่วม CPTPP นะคะ ในคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้บอกว่าถ้าต้องร่วม CPTPP ก็จะต้องไปร่วมภาคีอนุสัญญาระหว่างประเทศเพื่อการคุ้มครองพันธุ์พืชนะคะหรือว่า UPOP ด้วย ซึ่งเป็นอนุสัญญาที่ให้ความคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่นะคะ ทางด้านบวกเนี่ยจะทำให้มีการคิดค้นการวิจัยพัฒนาพันธุ์พืชใหม่มากขึ้น เกษตรกรไทยก็จะมีทางเลือกค่ะ มีการที่จะเข้าถึงพันธุ์พืชใหม่ๆ จากสมาชิก CPTPP ได้มากขึ้น แต่ว่านั่นแหละค่ะ ทางกลับกันก็อาจจะมีผลกระทบในเชิงลบเหมือนกัน ก็คือไทยจะต้องไปแก้กฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืชเดิม แล้วก็มีผลต่อเรื่องของนักปรับปรุงพันธุ์พืช ที่นำพันธุ์พืชดั้งเดิมของไทยมาวิจัย เพราะว่าไทยเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลพันธุ์พืชดั้งเดิมที่สมบูรณ์ พร้อมสำหรับการจะไปตรวจสอบค่ะ รวมถึงการต้องทราบความชัดเจนเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์ตามวิถีเกษตรกร ว่าเอาเก็บไว้พัฒนาพันธุ์ได้หรือไม่ด้วยนะคะ มาดูด้านสุดท้ายคือด้านการค้าการลงทุนที่มีผลการศึกษาเดิมนะคะของบริษัท Bollinger and Company ศึกษาประโยชน์และก็ผลกระทบกรณีเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วม แต่ก็มีข้อท้วงติงนะคะว่าสิ่งที่เอามาใช้ศึกษาเนี่ยสมมติฐานต่างๆเนี่ยมันยังไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงค่ะประเด็นทั้งด้านสังคมความมั่นคง แล้วก็ไม่ได้ครอบคลุมสถานการณ์ตอนนี้ค่ะโควิด -19 แล้วก็หลังโควิด -19 ด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าการเข้าร่วม CPTPP อาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะช่วยให้ดึงให้เกิดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศให้มากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วการลงทุนเนี่ยมันจะต้องมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยค่ะ การสรุปผลออกมาครั้งนี้มันเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ยังใช้ตัดสินใจไม่ได้ทั้งหมด ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองเขาก็มองสถานการณ์ภาวะแบบนี้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการค้าการลงทุนว่าไทยกำลังอยู่ในภาวะที่เสียเปรียบคู่แข่งนะคะ อย่างเวียดนาม ซึ่งตอนนี้เวียดนามเนี่ยเนื้อหอมเหลือเกิน แต่ไทยเนี่ยถือว่าถดถอยลง ตลาดส่งออกของไทยที่อยู่ในกลุ่มของสมาชิก CPTPP ที่บอกว่ามีข้อตกลงกันอยู่แล้วอย่างญี่ปุ่นอย่างออสเตรเลียนะคะ จะกลายเป็นว่าเขาจะมากำหนดให้ไทยทำมาตรฐานสินค้าให้สูงขึ้นแล้วถ้าไทยถึงไทยไม่ได้เข้าร่วม CPTPP แต่ไทยก็ต้องเข้าร่วมทำตามมาตรฐานคู่ค้าเหล่านี้เหมือนกันค่ะ
คนไทยเองถึงจุดหนึ่ง อาจจะย้ายฐานเพราะว่าถ้าคุณตั้งมีแหล่งกำเนิดอยู่ในไทย ขณะเดียวกันนะครับคู่แข่งคุณเนี่ยคนไทยด้วยกันเนี่ยไปตั้งที่เวียดนามในกรณีก็สามารถขายในประเทศที่ประเทศไทยยังต้องเสียภาษีหรือว่าส่งไปที่ญี่ปุ่นได้ และในอนาคตผมเชื่อว่าทางอเมริกา นะครับถึงจุดหนึ่งคงจะต้องหาทางเข้าเพราะว่าเขาเน้นนโยบายอินโดแปซิฟิก นะครับทรัมป์เองนะต้องการหาเสียงก็เลยถอนออกแต่จริงๆแล้ว CPTPP เป็นประโยชน์ต่ออเมริกามาก
การที่ไม่ตัดสินใจนะคะถึงแม้แต่เรื่องเข้าไปเริ่มต้นเจรจาก็ทำให้ไทยถูกลดศักยภาพด้านการแข่งขันนะคะแล้วถ้าเกิดว่าหลังโควิด -19 เนี่ยการค้าโลกกลับมาดีขึ้นแปลว่าไทยอาจจะยิ่งเสียโอกาสที่ ถ้าไม่ทันได้ก้าวเข้าไปนะคะก็ปรากฏว่าไปตัดโอกาสตัวเองซะแล้วนะคะจากที่ยืดเยื้อมาอย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า3ปีแล้วค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ไม่ได้บอกว่าอาจารย์เห็นด้วย เพียงแต่ว่าถึงจุดนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือเรา ขอเจรจา พอเจรจาเรามีทางเลือกไม่เข้าก็ได้ หรือเข้าไปแล้วนะออกก็ได้อย่างเหมือนกันเลยแต่ว่าถ้าเราปิดทางเลยนะฮะเท่ากับว่าเรานะฮะหมายถึงเดินทางไม่มีทางอื่นเลย เพราะฉะนั้นนี้ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำหรับผมนะฮะมองว่าเราควรจะเจรจาแล้วก็พยายามที่จะต่อรองในลักษณะที่เป็นประโยชน์นะที่ผ่านมาที่เราจะได้ประโยชน์แต่ถ้าเจรจาแล้วเราเห็นปั๊บภาพรวมเราลบเราก็ถอนตัวออกไม่เห็นเสียหายเลยแต่แทนที่จะอยู่ดีๆนะฮะไม่เจรจายิ่งซื้อเวลาเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะเสียเปรียบเท่านั้นครับ
ที่แน่ชัดแล้วในเวลานี้ก็คือไม่มีการยื่นแสดงเจตจำนงเข้า CPTPP ในปีนี้แน่นอนค่ะยื้อเวลาเพื่อหยุดอาจจะเป็นการตัดสินใจเพื่อลดอารมณ์ของสังคมนะคะคุณสิริมาคุณพึ่งนภาคะแต่ถ้าถามว่าเราอยู่จุดไหนเราอยู่จุดเดิมค่ะจุดที่ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละค่ะที่สำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นไปต่อดีหรือจะหยุดแค่นี้ก็ตัดสินใจมาค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอย่างน้อยก็แง่ดีนะคะที่ทำให้ประเด็นร้อนนั้นหยุดลงชั่วคราวแล้วก็ทำให้ทุกฝ่ายนั้นมีเวลาพูดคุยเจรจากันมากขึ้นนะคะ ค่ะขอบคุณคุณพิมพิมลค่ะ